ผมอยู่ที่บางคล้านะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ดินนะครับที่ผมมาทำการดูนะครับว่าทำเลเนี้ยมันมีศักยภาพหรือมันน่าอยู่แค่ไหน มันร่มรื่นแค่ไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนน เมนครับที่เข้ามาในซอยดูความกว้างของถนนก่อนเนี่ยผมยืนอยู่กลางถนนครับ ไม่ต่ำกว่า 6 เมตรนะครับ แล้วก็ มีร่มไม้แบบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าที่ดินที่ผมมานำเสนอเนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหนนะครับ โอเค เริ่มจากตรงนี้เลยเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยถ้ามองเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเส้นเหมือนถนนเห็นไหมครับ ถ้าทุกคนมองแนวถนนแบบนี้นะฮะเนี่ย ตรงยาวไปที่ผมชี้นะครับ ถนนยาวไปถึงนู่นนะครับ ความกว้างเดี๋ยวผมก้าวให้ดูเลยกะระยะให้ดูสดๆเลยว่ากี่เมตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 ถนนกว้าง 6 เมตรนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะแนวถนนตัดตรงนี้ ยาวไปสุดขอบตรงนู้นนะครับ จะเป็นถนนยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะ ตรงเนี้ยผมจะทำการแบ่งแปลงขายนะครับ เป็นล็อกละ100 ตารางวานะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ เป็นถนนเข้ามาตรงยังที่ดินตรงนี้นะครับ ถนนตรงนี้ ก็สามารถเดินเข้ามาขับรถเข้ามาผ่านตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ดินที่ทำการ ปรับหน้าดินสภาพดินเรียบร้อยแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ทางยาวตรงนี้ที่สามารถ รถผ่านสวนเข้าออกกันได้นะฮะ ตรงนี้ครับถ้าใครสนใจนะครับที่ดินบางคล้า ฉะเชิงเทรานะครับ ผมมานำเสนอแล้วทำเลดีนะครับ อยู่ใกล้ตลาดบางคล้านะครับ ตลาดน้ำบางคล้านะครับ อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับหลักเขตที่ดินจะอยู่ ตรงเสาต้นนี้นะฮะ ยาวเป็นสุดนู่น เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นกล้องแบบเลนส์วายให้ดูอีกทีนะฮะ ว่าที่ดินเนี่ยมันสวยขนาดไหนนะครับ ถ้าใครสนใจครับก็ลองติดต่อมาได้นะครับ ที่ดินบางคล้าฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ จะมานัดดูที่ดินก็ลองติดต่อมานะฮะ ผมมีราคานำเสนอให้ทุกคนนะครับ ไม่แพงครับผม